ใช่ มาบาทที่เนี่ยผู้ใดขอมักบ่าวหลุนน้อง
มักบ้ารุ่นน้องบ่
มีร้องมีร้องเพลงนี้มากเหมือนมากเลยนะ เพราะว่ามันแบบ feeling มันได้ไงเอาอุ้ย
อะไรอะ ฮะ
คือหันควบมาหนึ่ง
อะไร
อะ
คุยก่อน
คือหันฮึอย่างเงี้ยหันมานิ่งๆเลยเมื่อกี้
คุยคุยก่อน คุย คุยก่อน คุยก่อน
ฮะ
อะไรทำไม feel มันได้อะไรคือยังไง
ไม่ใช่ มันมวนมันมวนเอ่ยเขาเราไม่มวนเพลงนี้
ถ้าถ้าเธอจะมีใครเธอบอกเราด้วยนะเราจะได้
เออ
จะได้เตรียมตัวไว้นะ ไม่คือถ้าสมมติว่าเธอบอกบอกว่าเธอมีใครเราก็จะได้บอกความจริงกับเธอเหมือนกันว่าเราก็มีใครเหมือนกัน
อ้าว
มันจะได้แบบเสมอกันอะไรประมาณนี้
เอาบอ
<laughs> เอาแบบไหนเอาแบบไหนเอาแบบไหน
แบบไหนก็เปิดมา
แบบไหนแม่ดอกรักดวงมาล่าหรือว่า อ่านี่นี่เอาตัวนี้ละ
เอา บ่หู ผมได้ไหม
record แล้วครับผมผม ผมรักคุณ ทำไมพี่ปอนตัดเข้าไปเลยตัดอันเนี้ยตัดเอาเข้า
ทำดีๆ
นี่ไงก็ดีแล้วไง
อยู่ซื่อๆเสียงยังไม่สิเขา
โอ้ย มีความรู้สึกยังไงกับการที่แอบรักเน็คนฤพลเช่นเดียวกันครับผมตอบตอบ
ไม่
สดใส ว่ารักเน็คนฤพลมากเอ้ยอุ้ยโอเคเออคุณมีความรู้สึก รักคุณนฤพลมากขนาดไหนครับ อ่าพูดแล้วนะเราเอาลง TikTok นะ จริงๆ จริง จริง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 